อ, 8, 8, อ,อุ้ยมเาเดี๋ยวจบจ่ายแพงละคุณแปดอุ้ยแปดพันดีครับลุงเออละคูดจิบสองเราแว่นออกต่อคูดจิบเจ็ด 1. ก่อแรกครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมสระน้ำสองกาณนะครับผมอ่าเดี๋ยวว่าจะลองเกมมาอยู่นะผมมีเกมใหม่เข้ามานะผมมีข้าวไอพีจีนะผมว่าจะไปเล่นสักหน่อยนะฮึอัตราการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้เลยอ่าคร่าวๆแล้วผมคร่าวๆคร่าวๆเพราะว่าเกมนี้จากใหม่ๆกลายเป็นเริ่มเก่าซะแล้วนะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าลุยกันเลยดีกว่านะผมลุยกันเลยดีกว่า ลุยกันก่อนเลยดีกว่าลุยกันก่อนเลยดีกว่ามาดิและคูสิบสองโอเคอเปอลอ่ายังไงครับผม,มไม่หมาไม่ออกต้องไล่ต่อจากตรงนี้ต้องไล่ต่อไปครับผม เออแล้วคูท่าเต่งร้อยเจ็ดสองแล้วแหวนออกอีกแล้วคูสิบใกล้เยเอาสิเอาดิเอาดิแล้วยังไงแล้วยังไงจะหน่อยยังไงแล้วสิบส right uh ี่นะคูสิบเจ็ดโอ้ยแต่เบาอยู่วะแต่เบาอยู่เราเราจะต้องเล่นแบบสูงๆแล้วมั้งต้องเล่นแบบสูงๆแล้วมั้งต้องเล่นแบบสูงๆแล้วมั้งไฟตาไหลไม่หยุดเลยวะ ยู่หลไม่หยุดเลยนะยิบคูยิบาแล้วนะเอาดีจะคูยิบแล้วเนะี่ยจะคูยิบแล้วเนะี่ยจะคูยิบเจ็สุดๆไปเลยสุดๆไปเลยจะคูยิบอะ่ะเธอโบนไปก่อนเลยคูตีไปแล้วคูเจไป อืมไม่ออกไปครับผมมาครับผมมาแบบไหลๆครับผมเฮ่อแหลกพูนหกเข้าไปอุ้ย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 เกือบเต็มแห่งแหลกพูนสิบหมื่นสองโอเคมาฟ้ารู้เรื่อง ลโอเคมาฟักเลยโอเคมาฟักเลยอุ้ยมาเ๋ยวตกใจแพงละคูแปดแปดพันดีครับผมเออละคูสิบสองเราแววนออกต่อละคูสิบเจ็ดเบาอยู่ สไปเลยปต่อดีกวะครับผมเออแล้วคูเจ็ดเป้งสองพันหนึ่งเจ็ดสิบ บมาจาังหวะนี้แหละหนักหนักเลยแหละคูจีบสองแป้งหนึ่งแต่มาได้เรื่องได้ราวเลยอย่างเงี้ยถ้าแต่มาได้เรื่องได้ราวเลยนะโอเคครับผ,นะผมก็สําหรับใครก็มีนะครับว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสตลอดคลิปนี้ตียุบาปแล้วผมขอจริง